Royal Knight อัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งโลกดิจิตอลเวิลด์ผู้คอยพิทักษ์และควบคุมกฎแห่งโลกดิจิตอลตามคำบัญชาของอิกดาซิลผู้เป็นดั่งพระเจ้า การกวาดล้างดิจิมอนเพื่อสร้างโลกใบใหม่ของพระเจ้าอย่างอิกดาซิลและการหายตัวไปของอัลฟามอนหนึ่งในสมาชิกนักรบอัศวินศักดิ์สิทธิ์มันมีเงื่อนงำอะไรซ่อนอยู่กันแน่ วันนี้ Mighty Cass Channel จะมาเล่าประวัติของ Royal Knight ทั้ง 13 คนให้ฟังกันนะครับ คำเตือนเนื้อหานี้มีการสปอยข้อมูลเนื้อเรื่องอนิเมะบางส่วนและมังงะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมและกลัวเสียอรรถรสสามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ Royal Knight กลุ่มนักรบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 13 ตน ผู้คอยพิทักษ์และควบคุมกฎแห่งโลกดิจิตอลเวิลด์มาอย่างยาวนาน ภายใต้คำบัญชาของพระเจ้าอย่างอิกดราซิล ให้ทำหน้าที่พิทักษ์และปกป้อง network ส่วนกลางของโลกดิจิมอน จากศัตรูตัวฉกาจอย่าง Seven Great Demon Lord หรืออีกชื่อกลุ่ม 7 จอมมารเพื่อความสงบสุขของโลกดิจิตอลเวิลด์โดยเรื่องราวของ Royal Knight จะเริ่มต้นขึ้นในโลกดิจิตอลเวิลด์ยุคอดีตกาลที่อยู่ในช่วงกลียุคจนดำเนินไปสู่การล่มสลายของอารยธรรม ในตอนนั้นได้มีนักรบผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา นามว่า Imperial Damon Paladin Mode ได้เข้ามากอบกู้โลกดิจิตอลเวิลด์จากหายนะในครั้งนี้ หลังจากช่วยโลกดิจิตอลเวิลด์จากการล่มสลายได้สำเร็จ Imperial Damon Paladin Mode ได้ก่อตั้งกลุ่ม Royal Knight ขึ้นมา เพื่อคอยพิทักษ์และควบคุมกฎแห่งโลกดิจิตอล เนื่องจากคำทำนายของโลกดิจิตอลเวิลด์จะมีการต่อสู้และเข้าสู่กลียุคอีกครั้ง ทว่า หลังก่อตั้งกลุ่มขึ้นได้ไม่นาน ตัวของเขานั้นได้หายสาบสูญไป เหลือเพียงตำนานที่เล่าขานต่อกันมาในกลุ่มของ Royal Knight และเป็นทางด้านอัลฟามอนสมาชิกของกลุ่มตอนนั้นได้ขึ้นมารับตำแหน่งหัวหน้าหน่วยแทน ความโกลาหลก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อรับตำแหน่งได้ไม่นานอัลฟามอนกลับถูกลอบสังหารจากใครบางคนและสูญสลายไป จึงเป็นทางด้านโอเมกามอนที่เข้ามารับตำแหน่งรักษาการแทน โดยรับคำบัญชาโดยตรงจากอิกดาซิลผู้เป็นดั่งพระเจ้า โดยเนื้อหาและเรื่องราวหลังจากนี้จะแบ่งเป็นหลากหลายไทม์ไลน์ด้วยกันทั้งอนิเมะ มังงะ และตัวเกม โดยจะขอกล่าวถึงความเป็นไปได้ของเนื้อเรื่องมากที่สุดนะครับ โดยเรื่องราวจะตัดมาที่โลกดิจิตอลเวิลด์ที่มีอิกดราซิลเป็นดั่งพระเจ้า และควบคุมโลกทั้งหมดเอาไว้ โดยมีเหล่า Royal Knight เป็นองครักษ์ ซึ่งในตอนนั้นดิจิตอลเวิลด์มีประชากรดิจิมอนมากเกินไป ทางด้านอิกดราซิลจึงได้เริ่มโปรเจกต์อาร์เพื่อการลบล้างดิจิมอนและคัดสรรดิจิมอนในโลกเดิม และสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา โดยใช้ X โปรแกรมในการกำจัดและลบล้างดิจิมอนเหล่านี้ แต่ทว่ากลับมีดิจิมอนบางกลุ่มสามารถทนต่อ X โปรแกรมได้ นั่นคือเหล่าดิจิมอนที่มี X Antibody ในตัวอิกดราซิลเมื่อได้ทราบข่าวเช่นนั้น จึงสั่งให้เหล่า Royal Knight ไปจัดการกับเหล่าดิจิมอนที่มี X Antibody จึงเป็นชนวนสงครามเกิดขึ้นระหว่างกลุ่ม Royal Knight และดิจิมอนกลุ่มต่อต้านที่มี X Antibody ในตัว และการต่อสู้ภายในกลุ่ม Royal Knight ด้วยกันเอง เนื่องจากมีทั้งฝ่ายที่รับคำสั่งโดยตรงและทำตามอย่างเคร่งครัด และฝ่ายที่ยึดถือความถูกต้องเป็นหลัก ก่อนที่ในท้ายที่สุดเหล่า Royal Knight จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดและร่วมมือผลึกกำลังกำจัดอิกดาซิลและช่วยโลกดิจิตอลเวิลด์เอาไว้ได้สำเร็จ ซึ่งในอนิเมะ Digimon Saver เราจะเห็นเหล่า Royal Knight ที่ช่วยกันแบกโลกดิจิตอลเวิลด์เอาไว้ และเป็นทางด้านไดมงมาซารุและเหล่าพวกพ้องที่จัดการกับอิกดาซิลได้สำเร็จ หรือจะเป็นทางด้านใน The Movie X Evolution ที่อัลฟามอนและโอเมกามอนผนึกกำลังจัดการกับอิกดาซิลและเดดเอ็กมอนลงได้ ทางด้านอีกไทม์ไลน์จะมีการเล่าเรื่องถึงคำทำนายของโลกดิจิตอลเวิลด์โดยจะมีการรวมตัวกันตามคำสั่งของอิกดาซิลในการรวบรวมทั้ง 13 Royal Knight ในการข้ามเซิร์ฟเวอร์ไปยังโลกดิจิตอลเวิลด์อีลิทและเข้าปะทะกับโอลิมเปียทเวลส์ซึ่งเป็นดิจิตอลเวิลด์ในอีก parallel หนึ่งโดยไม่มีการบันทึกผลแพ้ชนะของการต่อสู้ในครั้งนี้ มีเพียงการเล่าขานถึงการต่อสู้เท่านั้น นี่จะเป็นเรื่องราวคร่าวๆของเหล่า Royal Knight นะครับ เรามาดูประวัติสมาชิกทั้ง 13 คนกัน 1. อัลฟามอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากสายโดรุเกมอน ซึ่งในจำนวนน้อยที่จะกลายเป็นอัลฟามอนในอนาคต ผู้นำกลุ่มรอยัลไนท์คนปัจจุบัน มีลักษณะชุดเกราะสีดำขีบทอง ตัวของอัลฟามอนนั้นไม่มีร่าง X เนื่องจากตัวของมันมี X Antibody อยู่ภายในตัว มันมักจะไม่รวมกลุ่มกับนักรบผู้อื่น และจะปรากฏตัวออกมาในยามคับขันเท่านั้น จึงถูกเรียกว่านักพรตผู้โดดเดี่ยวแห่งการเริ่มต้น อัลฟามอนนั้นจะปรากฏตัวยามเมื่อโลกดิจิตอลเวิลด์ถึงยามวิกฤต การโจมตีของมันจะสร้างความเสียหายนับครั้งไม่ถ้วนต่อหนึ่งการโจมตี มีท่าไม้ตายที่โดดเด่นได้แก่อัลฟาอินฟรอสซึ่งตัวของมันนั้นยังมีรูปแบบฟอร์มอีกรูปแบบหนึ่งคือโอริวเคนซึ่งเป็นดาบยักษ์ที่มีพลังทำลายล้างสูง และปีกของอัลฟามอนจะมีความเจิดจรัสและเพิ่มพลังการโจมตีอย่างมหาศาล ซึ่งในหมู่อัลฟามอนด้วยกันนั้นมีน้อยตัวมากที่สามารถเรียกใช้พลังของโอริวเคนได้ ว่ากันว่าตัวของอัลฟามอนที่เป็นรอยัลไนท์นั้นถูกกำจัดโดยอิกดาซิล เนื่องจากล่วงรู้ถึงแผนการโปรเจกต์อาร์คปรากฏตัวในอนิเมะ Digimon Saver Digimon X Evolution Digimon Adventure Tri 2. โอเมกามอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์ วิวัฒนาการร่างมาจากสายการรวมร่างของ 2 ดิจิมอนร่างเมกาได้แก่วอร์เกมอนและเมทัลการูรูมอน ผู้นำรักษาการแทนของกลุ่ม Royal Knight เป็นการรวมร่างแห่งความหวัง เนื่องจากโอเมกามอนเป็นดิจิมอนร่างพิเศษที่เกิดจากดิจิมอนร่างเมกา2ตัวรวมร่างกันทำให้มันเป็นดิจิมอนที่มีขีดจำกัดการต่อสู้ และพลังการรบที่สูงเป็นอย่างมาก จึงถูกเรียกในฉายาว่าโอเมกา Legendary Warrior หรือนักรบในตำนานแห่งจุดจบ ผู้เป็นขั้วตรงข้ามของอัลฟามอน ลักษณะแขนซ้ายที่มีรูปร่างเหมือนหัวของวอร์เกมอน มีดาบเกซอสปลายดาบเขียนว่า All Delete และโล่เบฟชิลแขนขวามีรูปร่างเหมือนกับหัวของเมทัลการูรูมอน จะติดตั้งอาวุธปืนใหญ่อย่างการูรูแคนนอนไว้นั่นเอง โดยโอเมกามอนที่เป็นรอยัลไนท์นั้นจะเป็นคนละตัวกับของเด็กผู้ถูกเลือก ซึ่งเขาจะทำตามคำสั่งของอิกดาซิลอย่างเคร่งครัด ในอนิเมะ Digimon X Evolution เขาได้เข้าปะทะกับดุกมอนที่เข้ามาช่วยเหลือดิจิมอนที่มี X Antibody และสังหารดุกมอนลงได้ ก่อนที่จะได้สติและร่วมมือกับอัลฟามอนในการกำจัดอิกดาซิลลงในที่สุด มีท่าไม้ตายได้แก่โอเมก้าเบรสปรากฏตัวมาในอนิเมะได้แก่ Digimon Saver Digital Monster X Evolution 3. ดุกมอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภทไวรัส สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์มังกร วิวัฒนาการร่างมาจากเมกาโรกาวมอน ดุกมอนมีลักษณะเป็นอัศวินมังกร ถือหอกแกรมที่อยู่แขนขวา และโล่เอจิสที่อยู่แขนซ้าย ร่างกายห่อหุ้มด้วยเกราะสีขาวสลับแดง จนได้รับฉายาว่าคริมสันไนท์อัศวินสีแดงฉานผู้คอยรับใช้อิกดาซิลในฐานะ royal knight แห่งโลกดิจิทัล ตัวของมันจะเป็นดิจิมอนประเภทไวรัสก็ตาม ยามเมื่อโลกดิจิตอลเวิลด์ถึงความวิกฤต มันคือกำลังรบหลักที่มีพละกำลังทำลายล้างสูง และมีความแข็งแกร่งแนวหน้าของกลุ่ม โดยชุดเกราะและอาวุธของดุกมอนทำมาจากโครมดิจิซอยประมาณ 99%โดยดุกมอนตัวนี้จะเป็นคนละตัวกับของเด็กที่ถูกเลือก ในอนิเมะ Digital Monster X Evolution เขาได้เข้าปะทะกับโอเมกามอนและพ่ายแพ้ในที่สุด ก่อนจะคืนชีพกลับมาอีกครั้งจาก Ultra Space พร้อมร่าง X Antibody ในอนิเมะ Digimon Saver จะมีบทโดยเข้าปะทะกับเซเลสมอนก่อนที่จะได้สติและช่วยเหลือกลุ่ม Royal Knight ในการแบกโลกดิจิตอลเวิลด์และเอาชนะอิกดาซิลได้สำเร็จ มีท่าไม้ตายได้แก่ Final Elation ปรากฏตัวออกมาในอนิเมะ Digimon Saver Digimon X Evolution 4. อัลฟอร์ดวีดามอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์มังกร วิวัฒนาการร่างมาจากแอโรวีดามอน อัลฟาวีดามอน ดิจิมอนอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่มีลักษณะเหมือนมังกรนักรบสีน้ำเงิน ตรงกลางอกมีลักษณะเป็นตัว V อัลฟาวีดามอนเป็น royal knight ที่มีความเร็วสูงที่สุดในกลุ่ม โดยความเร็วของมันนั้นไม่มีใครในกลุ่มที่สามารถตามการเคลื่อนไหวของมันทันได้ ร่างกายทั่วไปของมันถูกห่อหุ้มด้วยเกราะศักดิ์สิทธิ์ที่ทำมาจากแร่บลูดิจิซอยเป็นหนึ่งในแร่โครมดิจิซอยที่หายากที่สุด เป็นแร่ที่มีคุณสมบัติน้ำหนักเบา ทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระและมีความว่องไว พลังของมันนั้นสามารถผ่าแยกท้องนภาและผืนปฐพีได้ด้วยอาวุธคู่กายอย่างกำไลโล่ของมัน ที่สวมอยู่บริเวณแขนทั้งสองข้าง ตัวของมันจึงได้รับฉายาว่า Warrior of Victory หรือนักรบแห่งชัยชนะนั่นเอง มีท่าไม้ตายได้แก่ Shining V-Force ปรากฏตัวในอนิเมะ Digimon Saver 5. แมกนามอน ดิจิมอนร่างอาร์เมอร์ ประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์ วิวัฒนาการร่างมาจาก X Vmon V Damon หรือ Vmon ที่ใช้ดิจิเมนทัลแห่งปาฏิหาริย์ แมกนามอน ดิจิมอนร่างอาร์เมอร์เพียงตัวเดียวที่เป็นสมาชิกของกลุ่ม royal knight ถึงแม้ตัวของเขาจะเป็นดิจิมอนร่างอาร์เมอร์ แต่พลังของตัวมันนั้นเทียบเท่ากับดิจิมอนร่างเมกา ตัวมันเกิดมาจากวีมอนใช้ดิจิเมนทัลแห่งปาฏิหาริย์ในการพัฒนาร่าง ตัวมันจึงได้รับฉายาว่า Radiant of Miracle หรือแสงแห่งปาฏิหาริย์ เกราะของมันเสริมพลังเหล็กกล้าที่ทำมาจากแร่ดิจิซอยที่คุมตัวมันทั้งหมด ทำให้มันมีพละกำลังมหาศาลทั้งด้านการป้องกันและการทำลายล้าง ที่เทียบเท่า Royal Knight ตนอื่นๆ ในอนิเมะพลังของวีมอนไดสุเกะจะมีการจำกัดเวลาในการใช้ร่างแมกนามอนและนิ้วมือจะมีทั้งหมด 5 นิ้ว ส่วน royal knight แมกนามอนนั้นจะมีเพียง 3 นิ้ว ซึ่งเป็นคนละตัวกับแมกนามอนของไดสุเกะและแมกนามอนของ Royal Knight นั้นสามารถใช้ร่างนี้ได้อย่างอิสระโดยไม่จำกัดเวลา มีท่าไม้ตายได้แก่ Extreme Jihad ปรากฏตัวในอนิเมะ Digimon Saver Digimon X Evolution 6. เครนิมอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากสายไฮแอนโดรมอนหรือไนมอน เป็นดิจิมอนที่มีความสุภาพและอ่อนโยนที่สุดในบรรดา royal knight ด้วยกัน ตัวของมันชอบความสมบูรณ์แบบ และมีความภักดีต่ออิกดาซิลเป็นอย่างมาก จึงถูกเรียกในนาม Knight of Royalty อัศวินแห่งความภักดี ชุดเกราะของมันมีต้นแบบมาจากอิกดาซิลและถูกดัดแปลงมาเป็นแบ็กดิจิซอยที่มีความสามารถสร้างอาวุธและโล่ขึ้นมาได้ ผ่านการเข้าถึงข้อมูล มันชอบที่จะประลองตัวต่อตัวกับคู่ต่อสู้อยู่เสมอ จึงทำให้มันพัฒนาการต่อสู้ขึ้นมาเรื่อยๆ จนเป็นกำลังรบหลักของกลุ่มท่าไม้ตายได้แก่ Envas ปรากฏตัวออกมาใน Digimon Server 7. ลอร์ดไนมอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภทไวรัส สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากไนมอน ผู้นำของเหล่าไนมอนและดิจิมอนสายไนท์ทั้งหมดมีอาวุธประจำตัวอย่างไพบัคเกิลและดาบแส้สีเหลือง มันจะยึดถือความยุติธรรมเป็นที่สุด หากแต่เป็นความยุติธรรมที่ตามใจตนเท่านั้น โดยมันนั้นเป็น royal knight ที่มีความขี้สำอาง และมีความโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก มันจะทำภารกิจโดยไม่สนใจผู้อ่อนแอ และมักทำภารกิจกับไดนัสมอนอยู่เสมอ ท่าไม้ตายได้แก่หมัดแห่งอาเทนา ปรากฏตัวออกมาใน Digimon Saver digimonfrontier 8. ไดนัสมอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภท Data สายพันธุ์นักรบมังกรศักดิ์สิทธิ์ วิวัฒนาการร่างมาจากมิสเทมอนฉายาของมันคือ Passionate Warrior นักรบผู้หลงใหล ลักษณะของมันมีลักษณะเป็นชุดเกราะมังกรสีขาวทอง ชุดเกราะของมันทำมาจากโครมดิจิซอยทำให้มันมีพละกำลังและความแข็งแกร่งราวกับมังกร ซึ่งมันจะทำหน้าที่รับใช้เจ้านายด้วยความยุติธรรมและจงรักภักดีเป็นอย่างมาก เพื่อความยุติธรรมแล้ว ตัวของมันเชื่อถือ และมักจะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดแม้จะเป็นสิ่งที่ผิดก็ตาม จนถูกมองว่าเป็นปีศาจมันก็ทำภารกิจกับลอร์ดไนมอนอยู่เสมอ ท่าไม้ตายได้แก่ Breath of Wyvern หรือลมหายใจแห่ง Wyvern นั่นเอง ปรากฏตัวออกมาใน digimonfrontier Digimon Server 9. ดัฟมอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภท Data สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์ วิวัฒนาการร่างมาจากโรเดอร์เลโอมอน ลักษณะของมันเหมือนนักรบชุดเกราะเสือชีต้ามีปีกฉายาของมันได้แก่ Knight Strategist หรืออัศวินแห่งยุทธศาสตร์ เพราะตัวของมันนั้นมีความสามารถในการวางแผนการรบ และตัวของมันยังเป็นมันสมองของกลุ่ม Royal Knight โดยตัวของมันจะมี 2 ฟอร์มด้วยกันได้แก่ Knight Form และ Alternate Form โดยร่าง Alternate Form Leopard Mode ที่จะวิ่งด้วย 4 ขา และมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูง เหมาะแก่การกระโจนเข้าใส่คู่ต่อสู้ มีอาวุธคู่ใจได้แก่ดาบ2เล่ม และคอยรับคำสั่งจากอิกดาซิลในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดท่าไม้ตายได้แก่อัสเทอร์เบน 10 สเลดมอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากสายไทลินมอน ลักษณะของมันเหมือนนักรบเซนทอร์ชุดเกราะสีแดง ฉายาของมันได้แก่สวิฟคินสันฮอส อาชาสีแดงฉานแห่งความเร็ว ชุดเกราะของมันนั้นถูกทำขึ้นจากแร่ Red Digizoid ซึ่งเป็นแร่ดิจิซอยที่มีความแข็งแกร่งด้านพลังการป้องกันสูงสุดกว่าแร่ดิจิซอยทั่วไปหลายเท่า ดังนั้นตัวของมันจึงสามารถรับการโจมตีของดิจิมอนระดับเมกาได้อย่างสบาย และตัวของสเลดมอนคอยทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์โคลอสเซียมใต้ผืนดินธารน้ำแข็งขั้วโลกเหนือของโลกดิจิตอลเวิลด์ที่มีข้อมูลโปรแกรมเกี่ยวกับการสร้างโลกดิจิตอลและการสร้างดิจิมอนถูกปิดผนึกภายในซากปรักหักพังเหล่านี้ท่าไม้ตายได้แก่โอดินบริดจ์ 11 เอ็กซมอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภท Data สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากการรวมร่างกันระหว่างสเลเยอร์ดรามอนและเบรกดรามอน ลักษณะของมันเป็นดิจิมอนรูปลักษณ์ประเภทมังกรแดงที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมีปีกที่ขนาดใหญ่อย่าง Excalibur กับหอกยักษ์แอมเบเรียสตัวของมันมีขนาดใหญ่โตจนทำให้มีข้อมูลมหาศาลในอดีตของ Digital Truth รูปแบบดั้งเดิมไม่สามารถแสดงรูปแบบผลลักษณะของตัวมันได้อย่างสมบูรณ์และการมีอยู่ของมันจึงถูกค้นพบหลังจาก Digital Truth รุ่นใหม่ถือกำเนิดขึ้นตัวของมันคือจุดสูงสุดของดิจิมอนสายพันธุ์มังกรจนทุกคนเรียกขานมันว่าจักรพรรดิมังกรแดงปีกของมันมีส่วนผสมของโครมดิจิซอยและมีความคิดที่เป็นของตัวเองสามารถทำการเปลี่ยนโหมดเพื่อบินหรือเปลี่ยนโหมดเป็นโล่เพื่อป้องกันตัวได้ท่าไม้ตายได้แก่อวารอนเกรดปรากฏตัวออกมาใน Digimon Server 12 กันคูมอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภท Data สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากสายสเกลเมรามอนฉายาของมันคือนักรบพเนจรหรือ Traveler มันเป็นดิจิมอนประเภท Human ตัวของคันคูมอนนั้นจะมี Battle Aura อย่างฮิโนคามุยที่แผ่ออกมาจากข้างหลังของมันเพื่อเป็นพลังการโจมตี มันอาศัยอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของดิจิตอลเวิลด์และมักจะออกเดินทางอยู่เสมอไปยังที่ต่างๆเพื่อยับยั้งและคอยช่วยเหลือเหล่าดิจิมอนและเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในดิจิตอลเวิลด์ซึ่งตัวของคันคูมอนนั้นได้พบกับแฮกมอนที่ต้องการจะพัฒนาตนเองเพื่อเป็น royal knight คันคูมอนเห็นความตั้งใจของแฮกมอนที่อยากจะเป็น royal knight จึงมีความตั้งใจและต้องการจะฝึกฝนให้แฮกมอนกลายเป็น royal knight คนที่ 13 เพื่อความแข็งแกร่งเหมือนกับ royal knight คนอื่นๆตัวคันคูมอนนั้นเป็นที่รู้จักของเหล่าดิจิมอนมากมายที่เขาเคยช่วยเหลือไว้เพื่อที่จะฝึกฝนแฮกมอนนั้นให้กลายเป็น royal knight เขาจึงพาแฮกมอนไปฝึกกับเหล่าซิสเตอร์มอนที่เขาเคยช่วยเหลือไว้ในอดีตและเป็นพี่เลี้ยงคอยฝึกฝนให้กับแฮกมอนจนกลายเป็น royal knight ได้ในที่สุดท่าไม้ตายของคันคูมอนได้แก่เทเคนเซนไซ 13 เจสมอนดิจิมอนร่างเมกาประเภท Data สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากซาเวอร์ฮักมอนฉายาของมันได้แก่ Warrior of Salvation หรือนักรบแห่งการกอบกู้มันเป็นดิจิมอนนักรบศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากการพัฒนาร่างจากสายแฮกมอนที่มีความตั้งใจจะเป็น royal knight และได้รับการฝึกฝนอย่างหนักจากคังคูมอนและเหล่าซิสเตอร์มอนที่เป็นพี่เลี้ยงคอยฝึกฝนให้กับแฮกมอนจนพัฒนาร่างกลายมาเป็น royal knight ได้ในที่สุด ตัวของมันได้รับให้เป็น Royal Knight คนที่ 13 ของกลุ่ม มันมีประสาทที่รับรู้ถึงเหตุการณ์อันตรายของความผิดปกติในโลกดิจิตอลเวิลด์และออกไปทำภารกิจพร้อมๆกับเหล่าซิสเตอร์มอนอยู่เป็นประจำ และไม่เลือกออกลุยเดี่ยวแบบ Royal Knight คนอื่นๆ เนื่องจากตัวมันนั้นเป็น Royal Knight ที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ตัวของมันได้ใช้เวลาในการร่ำเรียนและฝึกฝนกับคันคูมอน จนสำเร็จวิชาฮิโนคามุยแบบเดียวกัน และก็มีออร่าเป็นของตัวเอง โดยออร่าของมันนั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว ได้แก่เอโทร เรเน่ และพอ ซึ่งเจสมอนสามารถควบคุมได้อย่างอิสระ และแปรเปลี่ยนรูปแบบในการใช้งานได้ทั้งการโจมตีและการตั้งรับ ตามคำสั่งของเจสมอน ท่าไม้ตายได้แก่ Judgment of Blade นี่ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากเกี่ยวกับ Royal Knight ทั้ง 13 ตัวกันนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้ผมผิดพลาดตรงไหนไป ผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม และเป็นกำลังใจให้ผมช่อง Mighty Cash ในการทำคลิปต่อๆไป หากมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไป ทางเราต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ